โอ้แม่เจ้า อู่เต็มร้อยหรอ ขอเป็นแบบร้อยหนึ่งได้ปะบอกเลยว่าต้อง bravo perfect มาก สวัสดีค่ะ ชื่อหยกนะคะ มีหลายอาชีพมากเลยค่ะ เป็นทั้งเทรนเนอร์นะคะ สอนพิลาทิสค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นยังมีธุรกิจที่บ้านด้วยค่ะ เป็นธุรกิจส่วนตัวค่ะ ความสุขที่สุดต่อคือการดูแลตัวเองได้ด้วยตัวเองค่ะ ไม่ต้องพึ่งพาใคร แล้วก็คือว่าเราอยากทำอะไรเราก็ทำด้วยตัวเองทั้งนั้นเลยอะค่ะ อือฮึและการที่ประสบความสำเร็จหรอ ก็แค่ทุกวันอยู่อย่างมีความสุขแค่นั้น และทำตัวเองให้มีความสุขแค่นั้นพอ แล้วแชร์ความสุขให้กับคนอื่นค่ะ อ๋อ แรงบันดาลใจเหรอ ไม่มีอะไรมากเลยค่ะ หนึ่ง แค่รักตัวเองก่อนค่ะ พอรักตัวเองปุ๊บ เราจะทำตัวเองให้ดูดีขึ้น สวยขึ้นค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะแชร์ความสุขของเรา แล้วให้คนอื่นรักตัวเองเหมือนที่เรารักค่ะ เอาจริงๆ เมื่อหลายปีก่อนนะคะ จริงๆ เคยอยากทำมาตั้งนานแล้ว แล้วก็เช็คข้อมูลมานานแล้วทางอินเทอร์เน็ต แล้วก็ยังตัดสินใจอยู่แบบนานมาก จนเพื่อนมาทำที่โรงพยาบาล Bangmod เราก็เลยโทรถามเพื่อนว่า เอ้ย ทำที่เนี่ยเป็นยังไง ดีไหม โอเคไหม เขาบอกว่าที่เนี่ยดีมาก โอเคมาก หมอแนะนำดีมาก ก็เลยตัดสินใจเลยค่ะ โทรมาที่โรงพยาบาล แล้วก็มาพบคุณหมอเลย แล้วก็คุยทุกอย่างจบแล้วทำที่นี่เลยค่ะ ไม่ได้ทำที่อื่นเลย จริงๆมีในใจว่าเราอยากทำไซส์เล็กไม่ค่อยใหญ่มาก เพราะว่าจริงๆเราเป็นผู้หญิงเรียบร้อย แล้วก็ออกแนวแบบ sport girl ค่ะ ไม่อยากแบบดูเซ็กซี่มาก แต่พอมาปรึกษาคุณหมอปุ๊บ คุณหมอบอกว่าต้องไซส์ประมาณนี้นะ ใหญ่ขึ้นมานิดนึง แต่คุณหมอมีเหตุผลนะคะ ไม่ใช่บอกว่าให้เราแบบว่าใหญ่ก็ใหญ่เวอร์อะไรเงี้ย คือหมอมีเหตุผลว่าที่ทำแบบนี้เพื่อให้หน้าอกเราโอเคออกมาแล้วดูสวยแล้วก็เป็นธรรมชาติ คือที่เนี่ยเขาจะให้เราแบบเน้นความเป็นธรรมชาติมากที่สุดอะค่ะ พอทำออกไปแล้วเนี่ยไม่มีใครรู้เลยค่ะว่าทำ โอ้แม่เจ้า หลังจากทำแล้วเหรอ ครั้งแรกเลยนะคะ พอเปิดออกปุ๊บนะคะ พันผ้าค่ะ นุ่งผ้าขนหนูค่ะ แล้วก็ส่งรูปให้เพื่อนว่า แก ฉันมีหน้าอกแล้วนะ ผ้าขนหนูเกี่ยวหน้าอกฉันนะแก ฉันไม่ร่วงแล้วนะ แต่ก่อนเนี่ยคือแบบใส่แล้วปุ๊บร่วงเลยจ้ะ ไม่มีตัวเกี่ยวนะคะ <laughs> ก็คือมันทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็กล้าที่จะแต่งตัวมากขึ้น เลือกเสื้อผ้าง่ายขึ้น คือทุกอย่างคือโอเคมากเลยค่ะ เติมเต็มยังไง เอาจริงๆ โดยพื้นฐานเราก็สวยอยู่แล้วแหละ แล้วก็หุ่นก็ดีอยู่แล้วแหละ ขาดอย่างเดียวคือหน้าอกค่ะที่รัก <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเสริมหน้าอกปุ๊บ มันทำให้เราแบบแต่งตัวยังไงก็ง่าย แล้วมันก็สบาย คืออยากแต่ง อุ๊ย ฉันอยากใส่ไซส์เดี่ยว ฉันก็ได้ ไม่ต้องใส่เสื้อชั้นใน ฉันอยากใส่เปิดหลัง ฉันก็ใส่ได้ ไม่ต้องมีนั่งกังวลว่าแบบ โอ๊ยตายแล้วหน้าอกไม่มีอ่ะ เปิดหลังไม่ได้ แล้วเสื้อชั้นในก็ไม่มี ฟองน้ำก็เอาไม่อยู่ แต่ก่อนใส่ไปปุ๊บ ฟองน้ำหล่นปั๊บ หล่นปั๊บตลอดเลยค่ะ แต่ทุกวันนี้คือโอเคแล้วค่ะ สวยค่ะ คนรอบข้างตอนแรกไม่มีใครรู้เลย <laughs> ไม่มีใครรู้เลยว่าทำหน้าอก เขาที่เขารู้ว่าทำหน้าอก เพราะโดย nature มันไม่มีอยู่แล้ว แล้วพอทำไปปุ๊บเนี่ย เขาก็แบบ เฮ้ย หน้าอกใหญ่ขึ้นนะ อะไรเงี้ย ไปทำอะไรมา แต่เขาไม่ได้รู้สึกว่าทำแล้วอะ มันดูแบบดูเวอร์อะค่ะ คือทำแล้วมันดูธรรมชาติ เหมือนคนมีหน้าอกมาตั้งแต่เกิดอะจ้ะ ที่นี่คือทำดีมากจริงๆนะ คือเรารู้สึกว่ามันไม่ได้แบบว่า ตู้มออกมาแบบโอ๊ยทำหน้าอกแล้วแบบเนินขึ้นมาขนาดนี้ แต่เรารู้สึกว่ามันทำแล้วมันทำให้เราดูธรรมชาติ แค่ว่าให้มันมีสรีระที่มันแบบสมส่วนนะคะ คือ perfect ค่ะ ที่นี่นะ บอกเลยว่าต้อง bravo perfect มาก <laughs> พยาบาลคือน่ารักทุกคน เจ้าหน้าที่ตั้งแต่แบบเอาจริงๆนะ คือเรารู้สึกว่าเราเข้ามาตั้งแต่รปภแล้วอะรปภเขาก็น่ารักคุยน่ารักขึ้นมาที่ชั้นที่ว่าทำศัลยกรรมอะเนาะชั้นสิบสองเนี่ยคือเขาก็แบบน่ารักทุกคนเข้ามาให้บริการทุกอย่างคือดีมาก ถึงแม้ถึงขั้นวันที่เรามา admit ทำการผ่าตัดแล้วนอนที่โรงพยาบาล ทุกคนคือเขาแนะนำว่าเอ้ยตรงนี้มีตรงนี้ขายนะคะ ตรงนั้นคือแบบดีมากค่ะ คุณหมอก็แนะนำคือดีค่ะโอ้โหคุ้มสิ ไม่คุ้มได้ยังไง เรารู้สึกว่าเรา happy มากนะ มันคือ คือมันซื้อความสุขเราได้อะค่ะ นอกจากคือตอนแรกเป็นคนที่มีความสุขอยู่แล้ว มันก็เพิ่มความสุขให้เรามากขึ้น แล้วนอกเหนือจากนั้นก็คือความมั่นใจมากขึ้นค่ะ อู๋เต็มร้อยหรอ ขอเป็นแบบร้อยหนึ่งได้ปะเออ คือมันต้องเกินร้อยดิ เพราะว่ามันแบบ มันดีอะไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ จริงๆอยากให้ทุกคนมาสัมผัสได้ด้วยตัวเองอะค่ะ ถามว่าคนที่เขามีหน้าอกอยู่แล้วเขาคง happy ในสิ่งที่เขามีอยู่แล้ว แต่ถามของคนที่เขาแบบคือไม่มีหน้าอกมา แล้วสุดท้ายเขาเขามามีหน้าอกอะแล้วมันมีความมั่นใจมากขึ้นอะคือมันดีจริงๆค่ะ เอาจริงๆนะ นักเรียนหลายๆคนก็ทำหน้าอกมาเหมือนกัน แต่เขาทำที่อื่นแหละเนาะ แล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าเทคนิคของการทำมันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน แต่ของเราอะคือสิบวันเราไปสอนแล้ว หลังจากสิบวันก็คุณหมอจริงๆพยาบาลคุณหมอก็บอกว่าเอออย่าเพิ่งออกกำลังกายนะ แต่ตัวเราเองอะเราก็แอบออกบ้างอะไรบ้าง แต่มันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะคะ คือฟื้นตัวเร็วมากสำหรับที่นี่นะ คือนักเรียนทุกคนจะรู้สึกว่าครู ครูไปทำหน้าอกมาจริงเหรอ จริงจ้า คือต้องเปิดหน้าอกให้นักเรียนดูนะคะ ไม่งั้นนักเรียนไม่เชื่อว่าทำ เพราะว่า side plank หรือจะ plank แล้วก็คือออกกำลังกายแล้วค่ะ support นักเรียนได้แล้ว คือที่เนี้ยทำแล้วแบบหมอมือเบามากนะ แล้วมันไม่ช้ำไม่เขียวอะ คือทุกอย่างมันมันดีจริงๆอะค่ะ หมอเขาแบบเขาเหมือนเขาใส่ใจอะ เรียกว่าใช้คำว่าใส่ใจดีกว่าว่า เราจะบอกว่าเรา sensitive เรื่องนี้นะ ผิวเราแพ้นะ เรากลัวเราช้ำง่ายนะ แต่คุณหมอแบบทำเบามากจนทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย จากคนที่แบบแพ้ง่ายๆอะแล้ว sensitive มากอะไม่เป็นอะไรเลยอะ คือทำนะคะ ต้องศึกษาก่อน ศึกษาให้ดี เพราะว่าเงินในการที่เราไปทำอะเราก็หามาเนาะ แล้วมันก็ค่อนข้างเยอะนะ ถ้าทำแล้วอะถึงแม้ราคามันจะสูงหรือสูงมากแค่ไหนอะแล้วมันออกมาดี ออกมา perfect แล้วเรา happy มีความสุข นั่นก็คือเรียกว่าเราดีนะ มันคือมันดีค่ะ แต่ว่าท้ายสุดเนี่ย มาที่โรงพยาบาลเนี้ยค่ะ ดีสุดแล้ว <laughs> มั่นใจยิ่งกว่าที่โรงพยาบาล Bangmod ค่ะต้องลองมาค่ะ แนะนำนะจ๊ะ